สวัสดีพวกมนุษย์หมูป่าเป็นเพื่อน หมูป่าไม่ใช่ศัตรู มนุษย์โง่หมูป่าเป็นอิสระหมูป่าไม่ฟังมนุษย์หมูป่าฟังซีซ่า
น่าจะผิดเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมที่จะเล่น Azar นะครับ แล้วก็จะใส่หัวหมูนี้ เล่นนะครับ วิธีก็คือใส่หัวหมูนี้ แล้วก็ เข้าไปพูดคุยกับคนใน Azar นะครับ ไปปั่นไปดู reaction ปฏิกิริยาว่าเมื่อคนเห็นกล้ามนี้กล้ามปลอมนะครับกล้ามปลอม แล้วก็หัวหมูนี้นะครับ ที่ผมสวมไว้ เขาจะมีปฏิกิริยามี reaction อย่างไรครับผม เตรียมตัวไปกัน ก่อนอื่นก็ถ่ายรูปก่อนนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ที่เราใช้ใน Azar นะครับ เย่ มาครับ ใส่หมวกก่อนนะครับ <laughs> คลิปนี้ได้ทำสั้นๆนะครับเพราะว่าร้อนมากเลยเนี่ย ใส่กล้ามปลอมแล้วมันแบบร้อนมาก แล้วก็อีกอย่างผมถ่าย TikTok ไว้นะครับ กว่าจะถ่ายเสร็จก็แบบนานเลยนะครับ แล้วใส่เสื้ออีกชั้นหนึ่งเสื้อหนามากทำให้ตอนนี้แบบเหงื่อข้างในเต็มเลย ขอถ่ายแป๊บเดียวนะคลิปนี้ ไป โอ้ยเรามองไม่ค่อยเห็น
เอาแล้วนะ จะบุกแล้วก็ตะลุยไปเลยได้ยินไหมน่าจะได้ยินเลยไงลืม งงละแซ่ งงละแซ่ซะพวกมนุษย์
ไปแล้ว ปัดทิ้งเลยอ่ะ
เกาหลี
สวัสดี ไม่มีใครคุยกับข้าเลย ไม่มีคนคุยกับข้าเลย
เฮ้ย
งงละแซ่ งงละแซ่พวกลูกน้อง
ทำไร
หมูป่าเป็นเพื่อน
ฮะ
หมูป่าไม่ใช่ศัตรู
แล้วทำไมหุ่นดีอย่างวะ
หมูป่าชอบออกกำลัง มนุษย์ไม่ชอบออกกำลัง
อ๋อ
หมูป่าเป็นอิสระหมูป่าไม่ฟังมนุษย์
อ๋อแล้วกินข้าวยังหมูป่า
หมูป่าไม่กินข้าวหมูป่ากินกล้วยหมูป่าปีนต้นไม้
เน้นถอดหมวกให้ดูหน่อย
หมูป่าไม่ฟังมนุษย์หมูป่าฟังซีซ่า
อ้าว
ถอดหมวกอย่างนั้นเหรอมาสู้กับข้าไหม
มาดีถอดเกงนี้ถอดเกงเกงอะไรอ่ะ
ถอดกางเกงไม่ได้
ถอดได้แต่หมวก
โอ้โน่โอ้โน เต้นนี้เต้นนี้อยากเห็นหมูป่าเต้นอ่ะ
หมูป่าร้อนแล้วหมูป่าร้อน
อุ้ย โคตรร้อนเลยครับ
พี่ซื้อชุดมันมาเท่าไหร่พี่
ชุดนี้เหรอ กล้ามเนี่ยเหรอ
ใช่
โคตรร้อน
ใช่พี่มันเป็นกล้ามปลอมอ่ะ
ใช่
ไหนพี่ลองถอดดิ
มันคือกล้ามปลอมข้าไม่ถอดข้าไม่ฟังมนุษย์ ไปแล้ว
โอ้ย ร้อนมาก ผมว่าผมกำลังจะเป็นลมแล้วเนี่ย เอาไงดีอ่ะ ไม่มีพัดลมเหรอวะ เดี๋ยวหาพัดลมตัวเล็กๆแป๊บหุ่นดีอะก็แบบว่าเนียนนะครับไม่รู้ว่าเป็นกล้ามปลอมนะครับก็เราใช้พัดลมนี้ ไม่รู้สึกเย็นเลยครับคือ มันก็เป่านะมันเย็นแค่หน้าครับ 100% ลมไม่เข้า ไป ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวลมเข้ากล้องคราวนี้แบบเอาเป็นผู้หญิงดีไหมถ้าเติมเพชรใน Azar จะได้ผู้หญิงนะครับคือผู้ชายมันไม่มีใครคุยกับผมเท่าไหร่เลยเว้ยเลยจะลองเติมเพชรดูแล้วมาดูว่าผู้หญิงจะมีปฏิกิริยา reaction อย่างไรกับหมูป่า
อิโนสุเกะ
มาครับตอนนี้กลุ่มเป้าหมายคือผู้หญิงเลยครับ เมื่อกี้นี้ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองกับหน้าตาของผมเลยนะครับผมว่าหน้าตาผมก็ มันก็แบบ อันนะไม่ชมซะหน่อยเหรอ ฮะ
โอ้ย
หวัดดี ข้าคือหมูป่า อย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
สวัสดีจ้า
อะไรใส่นี่แน่เลยไอ้เนี่ยเสื้อยางอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
เจ้าพวกมนุษย์เจ้าใส่ร้ายข้า
อะไรอย่ามามั่น
สวัสดี สวัสดีจ้า เอากล้องขึ้นทำไมงงละแซ่ ออกมาสู้กันเดี๋ยวนี้นะ ออกมาสู้กับข้าจะไฟ
กินหนักแน่
มาวัดพลังกัน ข้าทำแบบนี้ได้ด้วยนะไฟ
อะไรนะครับ ไม่ถึงอ่ะ ขาสั้น
ขาขาสั้น
โอ๊ยร้อนไม่ออกมาคุยจริงเหรอ
ก็คุยอยู่ไง
ไม่เห็นหน้า ถ้าออกมาคุยจะถอดหน้ากากให้ดู
กลัวหน้ากากอ่ะ
ฮะ
กลัวหน้ากาก
ถอดแล้ว โอ้ยร้อนชิเป่
เอ้ จริงปะเนี่ย
อะไรจริงเปล่ากล้ามมาเหรอกล้ามปลอม <laughs> กล้ามปลอมหน้ากระปลอม
ร้อนต้องเปิดแอร์ ถ้าอยากได้
เปิดแอร์ก็ช่วยไม่ได้ครับแอร์ไม่ทะลุกล้าม
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านครับ
อ๋อ
แล้วอยู่ในใจเธอได้ไหมล่ะครับ
ไม่เชื้อเพื่อชาติค่ะ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนผมจะตายแล้วครับผมขออีกคนเดียวคราวนี้นะครับคราวนี้โอ้โห ผม คราวนี้ผมจะไม่ใช้เพชรนะครับผมจะทั้งสองเพศแล้วก็สุ่มดวงเอาว่าจะได้ใครนะครับ
บุกทะลวงมันเข้าไป ย่า
จังไหนล่ะ
บุกทะลวงมันเข้าไป ไม่มีใครคุยกับข้าเลยไฟ
เพลงอะไร เอาแก้วน้องแก้วน้องเปลี่ยน
เจ้าเล่นอะไรกันทำไมเจ้าใช้กีตาร์และไม่ใช้ดาบ
ทิซุเกะ
เจ้าพวกลูกน้อง
ข้าอยากเห็นใบหน้าที่งดงามของเจ้าเหลือเกินไอ้เหี้ยกูก็
ได้เลยเพราะข้าร้อนมากเลย
เอ๊ะ
ข้าคืออิโนสุเกะหมูป่า
เท่มากครับเอาไปหนึ่งถุง อยากมีซิกแพคต้องทำไงครับผมมีพุงครับ
ซิกแพคอ๋อซื้อเอาครับ
<laughs> งงไปเลยแซ่ซิกแพคซื้อเอา
โอ้โหตกใจหมดคิด
บ๊ายบาย ก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีคนรักหมูป่าเท่าไหร่อะนะ แต่หมูป่าก็ไม่เสียใจนะครับหมูป่ากินกล้วย <laughs> มีคนแบบว่าจะให้ถอดนู่นถอดนี่จะให้ดูนู่นดูนี่ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่า คลิปเมื่อกี้เสียงหายครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nitto Channel เพื่อซีซ่า